สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะ สามตัวโต๊ะจ้าสองตัว บนล่างเอาไปแล้วสองตัวบนล่างลงไปแล้ว ทีนี้มาเอาสามตัวโต๊ะ อ่ะต่อจากนี้ไปเลยสามตัวโต๊ดอันนี้สองตัววันที่28ลงไปให้แล้วค่ะ มา เอาสามตัวโต๊ด คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ สามตัวโต๊ด10 หางนะคะ10 หาง10 หางแนวทาง มีตัวเน้นให้ด้วยนะคะ839 831 873 984 984 983 804 803 283 274 285 10 หาง2 4 5 2 4 5 10 หางพี่น้อง10 หางแนวทาง อันนี้ลงไปแล้วแหละพี่น้องไม่ต้องไปเบิ่งมันตัวนั้น เด่น เดี๋ยวลงเด่นให้ได้พี่น้องเด้อตัดใส่กับเด่น เด่นก็คือ3 กับ 0 3 4 5 3 กับ 0เด่นเด่นเด่น3 กับ 0เด้อ3 กับ 0ทีนี้มาเน้นให้ที่3 กับ 0ติด3 กับ 0นะพี่น้อง เน้นให้ตัวนี้เด้อ ตัวนี้ไม่ต้องก็ได้0 กับ 3ไม่มาด้วยกัน ตรงนี้ตัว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 นี้ แคปหน้าจอเอานะคะ เด่นให้ที่3ตัวนี้ลงไปแล้วพี่น้องเด่นให้3 กับ 0อันเดียวกันตัวสั้นนี่นะอันเดียวกันคักแถบานนี่ อันนี้ก็เป็น73เนาะบนล่าง83ตัวนี้ก็ยังมาติด83อีก83อีกคนละสูตรได้พี่น้องคนละสูตร แต่ว่าเด่นในที่อันเดียวกัน แคปหน้าจอเอารถเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนาลงแค่นี้แหละพี่น้องลงแค่สองตัวแล้วก็สามตัวแค่นี้เด้อลงคลิป เท่านี้แหละไม่ได้ลงหลายดอก ฝากติดตามช่องด้วยนะคะหวยมีเข้ามีหลุดค่ะชมเพื่อความบันเทิงค่ะ แนวทางนะคะแนวทาง พอละพี่น้องจบละแค่นี้ละค่ะคำเตือนทั้งช่องเป็นเพียงแนวทางจ้ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะแคปหน้าจอจ้า สามตัวโต๊ดมี10หาง สองตัวก็มีหกหาง หกหางนี่ก็เข้าไปสองรอบแล้วเด้พี่น้องเข้าล่างอย่างเดียว รอบนี้ก็เข้าโต๊ด582เนี่ยสูตร582เนี่ย สูตร582เด้อ แค่นี้แหละพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะวันที่28จ้า วันศุกร์ค่ะ วันนี้แหละค่ะวันศุกร์ลาวพัฒนาโต๊ด10หางพี่น้อง สวัสดีค่ะ ลาวพัฒนา28